อาจารย์จะทำอะไรวะ มัดขามันด้วย เฮ้ย ไอ้ คืออาจารย์บอกว่าจะขังตัวมันในถ้ำเลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอา ทุกๆท่านในยามเช้ากันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย อาจารย์นะครับ อาจารย์ตู้หรือหมอผีกะเหรี่ยงเนี่ยกลับมาแล้วนะ ซึ่งผมเล่าเหตุการณ์ที่เพชฌฆาตเนี่ย ได้ทำร้ายผมให้เขาฟังเนี่ย คือเขาเดือดมากเลยนะ เขาโมโหเลยอ่ะพี่ FC คือเขาแบบ พยายามจะมาตรงเนี้ย ผมก็ห้ามแล้วนะ แต่ห้ามไม่อยู่นะ จนเขาแบบให้ผมพามาในจุดที่เกิดเหตุเลย นะครับพี่ๆ FC ก็วันนี้อาจจะได้ดูห่างๆนะ เพราะว่าผมแบบ อันนี้ผมพยายามห้ามแล้วนะพี่ๆ FC ครับ แต่ ห้ามอาจารย์เนี่ยคือไม่อยู่เลยนะ อาจารย์คือแบบแค้นจัดเลยอยากจะมาแบบ มาสั่งสอนมันให้ผมแบบจนได้พี่ FC ก็วันนี้เนี่ย มากับอาจารย์นะครับพี่ๆ FC โอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมขออนุญาตเดินทางเข้าไปข้างในก่อนนะพี่ๆ FC นะก่อนอื่นก็ขอเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมขอพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับขอคนละ1ไลค์นะ1แชร์ติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆ FC ครับโอเคเดี๋ยวเราเดินตามอาจารย์เข้าไปกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ทิ้งช่วงห่างกันมากนะครับพี่ๆ FC ครับโอเคครับไปกันครับพี่ๆ FC ไป นี่นะพี่ๆ FC คืออาจารย์เนี่ยโมโห อย่างหนักเลยนะเขานำเชือกมานะไม่รู้มาทำอะไรกับมีดนะ อาจารย์โกรธมันหนักเลยใช่ไหมอาจารย์ คือถามแล้วเนี่ยไม่ยอมคุยกับเราเลยนะครับ มัน ตรงจุดที่ผมโดนทำร้ายแล้วครับทางนี้ครับอาจารย์ ข้างในนี้เลยครับอาจารย์ แถวๆนี้แหละครับ แถวๆนี้เลยครับอาจารย์ข้างหน้าเนี่ย แถวๆข้างหน้านี่เลยครับอาจารย์ เนี่ยมือผม ที่โดนนะ เนี่ยผมเจอกับเขาตรงนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยเขาอยู่ไหน
อยู่ไหน
เฮ้ย ผมไม่รู้นะอาจารย์ว่ามันอยู่แถวไหน เฮ้ยนี่ไงอาจารย์ใช่ป่ะ
กูว่าแล้ว
อาจารย์ใช่มันเปล่า ดูดีๆนะ
ใช่ตัวนี้ไหม
ถ้าเป็นเพชฌฆาตตัวนี้น่าจะใช่ น่าจะตัวนี้แหละอาจารย์
มึงทำอะไรลูกศิษย์กู ไอ้เพชฌฆาต ไอ้เพชฌฆาต มีตัวนี้เหรอ ไอ้เพชฌฆาต
มันไม่ยอมนะ เฮ้ยเฮ้ย ตัวมันใหญ่กับอาจารย์มากเลยนะ อาจารย์อย่าไปยอมมันดิ อาจารย์อย่ามาสั่งสอนมันแล้วอะ ไม่มันโดนอาจารย์ฟันแล้วเอ้ยอาจารย์ฟันมัน อาจารย์ฟันมันแต่ฟันไม่เข้าเว้ย ฟันเข้าไหมอาจารย์ อาจารย์ไม่ถอดผ้าโพกหัวออกเลยอะ เฮ้ย มันโดนแล้ว เฮ้ย เขาทำอะไรวะ อาจารย์แค่สั่งสอนมันก็พอนะ
ไม่ได้ยิน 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 ไม่กลัว เออ มีดมึงทำอะไรมึงก็ได้หรอกหมอผีเวร
เฮ้ยอาจารย์มัดมือมัดแขนมันเลย
มันเป็นอาจารย์
หมอผีเว้ย
เฮ้ยอาจารย์ไปไหนวะ อาจารย์ อาจารย์ ไปไหน อาจารย์ลู อาจารย์จะพามันไปไหนวะ อาจารย์จะพาไปไหน นะอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์จะพาไปไหน
เข้าไป
เฮ้ย อาจารย์มันเข้าไปในถ้ำ
ไม่ว่าไง
เฮ้ย อาจารย์จะทำอะไรวะ มัดขามันด้วย อันนี้ผมไม่รู้เลยว่าอาจารย์จะทำอะไรกันแน่ หรือว่าอาจารย์จะจับขังมันในถ้ำ อันนี้ก็เป็นไปได้นะ ดูดิ
ทำอะไร
เฮ้ย
เอาไปอีก
อาจารย์จะทำอะไรครับ เฮ้ย อาจารย์ เราเข้าไปถามดีกว่าพี่ FC ว่าอาจารย์จะทำอะไรกันแน่ อาจารย์จะทำอะไร
ห่างตัวมัน
ฮะ
ห่างตัวมันอยู่ในถ้ำนี่แหละ
คืออาจารย์บอกว่าจะขังตัวมันในถ้ำเลยนะ อาจารย์บอกว่าไอ้พวกเนี้ย มันเป็นเพชฌฆาต เหมือนอาจารย์จะโกรธนักนะจับขังในถ้ำเลยเหรอ เราจะโหดไปไหมอาจารย์ คืออาจารย์เดือดเลยนะ ทำพิธีขังในถ้ำเลย PFC อาจารย์น่าจะโกรธจริงอะ อาจารย์ทำอะไรไม่รู้ ยังไงต่อครับ
ไป
คือตอนนี้ก็เหมือนพิธีเนี่ย จะเสร็จแล้วนะแล้วเพชฌฆาตอาจารย์มันออกมาไม่ได้เหรอ
ไปที่นี่นะ ออกมาไม่ได้
คือเพชฌฆาตก็ออกมาไม่ได้นะพี่ FC มันก็จะโดนขังไว้อยู่ในเนี้ย แล้วเราจะมาปล่อยมันตอนไหนอะ
ไม่ต้องปล่อย
เฮ้ยอาจารย์ผมว่าโหดร้ายไปมั้งเราขังแค่มันเครียดสักวันสองวันก็พอ อย่างนี้เดี๋ยวผมจะตกลงกับอาจารย์อีกทีนะ
100 ปี
PFC ให้แบบขังแค่ไม่กี่วันก็พอ นะครับดูก็สงสารมันอยู่นะ PFC โอเคครับเดี๋ยวไงอ่ะขออนุญาต กลับกับอาจารย์ก่อนเพื่อไม่เป็นอันตรายนะ ไปอาจารย์ ดูมันโดนขังอยู่ข้างในนู่นเลยนะครับ ไปครับ ขออนุญาตเดินกลับกับอาจารย์ก่อนนะ ก็โอเคนะพี่ FC ตอนนี้ก็เสร็จพิธีแล้วนะครับเดี๋ยวผมและอาจารย์เนี่ยเราจะ เดินทางกลับบ้านก่อนใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ก็ เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะลองคุยกับอาจารย์ดูว่า ไม่กี่วันเราจะมา ปล่อยตัวเพชฌฆาตนะ เพราะว่าเขาก็ต้องมีหน้าที่ของเขานะ PFC ที่ต้องแบบเฝ้าเมืองรับแลนะอันนี้อาจารย์ก็เหมือนจะมาสั่งสอนเฉยๆนะครับ ก็โอเคนะครับพี่ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับพี่ FC ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับ ก็เหมือนอาจารย์มาสั่งสอนมันด้วยแหละที่มันทำร้าย ร่างกายคนอื่นด้วยผมด้วย นะ PFC ก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะขอพี่ FC ทุกท่านเลยนะขอคนละ1ไลค์1แชร์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับพี่ FC ครับสำหรับ EP หน้าเราจะเจอกันที่ไหนก็ ฝากติดตามไว้นะครับพี่ FC โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ FC ทุกท่านสวัสดีครับ